ทำอะไรบ้าง ตั้งแม้แต่ศาลาที่นั่งอยู่ รายชื่อผู้ผู้บริจาค อยู่ในแผ่น ป้ายไวนิล นู่น ความยาวเฟื้อยเลย ไม่รู้กี่คน สุขเจริญพรจ้าพโยนมัสการครับ นั่น คือการที่เราสร้างวัดเนี่ยไม่ใช่สร้างแค่คนเดียว สร้างทั่วโลกเลยนะคนเดียว ที่ทุกท่านที่เป็นชาวพุทธทุกท่าน สร้างทั่วโลกนะ ทางอเมริกาก็มานะ ที่อเมริกาก็มานะออสเตรเลียก็มานะ นะ หรือจะเป็นทางยุโรปก็มานะคุณโยม ไม่ใช่ว่าเฉพาะที่เมืองไทย ไม่ใช่พ่อว่าเฉพาะว่าที่เอเชีย นะ มาหมด ที่เราพูดเนี่ยหมายถึงอะไร เพราะอย่างที่คุณโยมเข้ามาคุณโยม มีด่านไหม อย่างน้อยห้าวิแล้วคุณโยม นั่น ร่วมแล้วร่วมแล้วร่วมอนุโมทนาบุญกับเรา ถ้าเรามีรายได้เยอะเราก็จะเอารายได้ตรงนี้ไปซื้ออะไร อุปกรณ์ในการก่อสร้าง ไล่ตั้งแต่ท่อน้ำประปากาวนี่ ไปขอเขาคงไม่ได้นะคุณโยม นั่นแหละ เนี่ยเป็นเป็นสิ่งที่เราได้ทำ พ่อสอนบอกว่า ถ้ามันดีทำอะไรไปก็ดี ถ้าคิดดีทำอะไรมันก็ดี ทำแต่สิ่งดี อย่าทำผิดเหมือนเขา นั่นแหละ การพูดให้ร้ายคนอื่น มันก็เหมือนกับการเขาเรียกว่า เป็นการผิดศีลอยู่ในข้อสี่นะ มีหนำซ้ำยังจะเป็นการเขาเรียกว่านะ หมิ่นประมาท นั่นแหละคือผิดกฎหมายอยู่แล้วตัวนี้ คือทุกคน มีสิทธิ เท่าเทียมกัน คือเรา มีสิทธิของความเป็นมนุษย์ แต่คน ไม่เท่ากัน บางคน ไม่รู้จัก ดีไม่รู้จักชั่ว ที่เราในความหมายของเราไม่ใช่ว่า จะยากดีมีจน ถึงจะรวยก็แล้วแต่ ถึงจะจนก็แล้วแต่ แต่ความดีเนี่ยมันวัดกันตรงไหนตรงที่รู้ถึง ธรรม ความถูกต้อง โดยที่มองประโยชน์ส่วนรวมมากกว่าตัวเอง นั่นแหละ อย่างเช่น มารดาบิดา ทำงานเพื่อมาเลี้ยงลูก ตัวเองอดแต่ลูกต้องอิ่ม ใครที่เป็นแม่คน ใครที่เคยเลี้ยงลูกเลี้ยงเด็กเลี้ยงหลาน เขาจะรู้ ในส่วนนั้นเขารับรู้ได้แน่นอน นั่นแหละ มันมันไม่ยากในการทำความดีของเรา นี่แหละเราถึงรับเอาคำสอนของหลวงพ่อทุกอย่างทุกอย่าง อรหันต์ของเราที่วัด พระอรหันต์ของเราที่บ้านบ้าน นะ ก่อนที่ท่านจะดับขันธ์ คือ มรณภาพ หรือเราจะมรณภาพก่อนก็ไม่รู้ เพราะว่าลมหายใจ อยู่บัดก้างยาวก้าวยาง ทุกเสี้ยววินาที คือความตาย หน้าพ่อกันจังวายัง เนาะคุณโยม นี่ นี่แหละ ก็สำหรับวันนี้เนาะก็ต้องสมควรเก็บเวลาที่เราต้องขอ ยุติการ live stream ในเพียงเท่านี้เนาะ ก็น่าจะประมาณ ชั่วโมงกว่า เพราะเวลาหน้าจอเรามองดูไม่ได้ เดี๋ยวเราขอ